สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง I Can หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กันที่เกมโชคลาภไมดัสนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่นกันดูนะว่าวันนี้เกมตัวใหม่ในค่ายสล็อต pg มันจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ โอเค ไป เดี๋ยวจัดกันไปเลยฮะ อืมมาช็อตนี้ ค่อนข้างสวย ผมว่า เพื่อนๆว่าผมควรจะปรับ bet ดีไหม เอ้ย แต่ว่า ถือว่ามาดีอยู่นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปกันที่ bet สองร้อยดีกว่า เราผมขออนุญาตดู max bet ก่อนนะ ไปหมุนธรรมดา อือหือ ไปเป็นห้าร้อยพอแล้ว โอ้ ผมควรจะหมุนต่อดีไหมเนี่ย ทำไมเกมมันดู ว้าวจังวะ มาต่อเลยฮะ โอ้สี่พัน โอ้ไอเวนไม่มาเลยนะ เออไว้สวย นั่นแหละ จัดมา อืม เพื่อนๆดูเกมมัน โอ้โห เกินอะ ผมว่าผมจะรอดหรือเปล่า เออ โอ้ เหลือไม่กี่บาทนะ มาดิเค คูณเท่าไหร่ คูณสี่ ไม่มีคูณ เออ ขึ้นมาหกพันนะครับเพื่อนๆ เอามา สามพัน อืมลุ้น scatter อีกตัวหนึ่งนะ โอ้ เรียบร้อยมา เออ จัดมา จัดมา ไปกันต่อนะฮะ รอบ free spin แปดรอบ สำหรับเกมใหม่เกมนี้ เอ้ย วายสวยจัดเลยมึงเอ้ย มา ห้าพัน เออ โอ้ องุ่น มันไม่ลงนะ เออ เอาดิ วายสวยดิ ได้อีกสี่ร้อย อ่ะ รับเพิ่มอีกแปด เอ้ย อีกสี่รอบ โอ้ย เอ้ย โห ไม่ได้ใช้ตัวคูณ มาคูณสิบสาม สองหมื่น เอาดิมึง เออ เอา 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 สองหมื่นสาม ตัวปังแล้วนะเพื่อนๆ โอ้ อีกสี่รอบ เนี่ย ปังของจริงมึง เจอ คูณสิบเก้าไปหมื่นสาม เฮ้ย น้องนางฟ้านี่ถ้ามานะ มาดิ มาดิ เออ บอกแล้วว่าอย่าให้ กูรั่นนะ คูณยี่สิบสามไปดิไอ้สอง เฮ้ย สองหมื่น เฮ้ย ฟรีเกมไหลไม่หยุดเลย เอาดิเบ็ดห้าร้อยอ่ะ เกมใหม่นี่ก็ถือว่าปังพอสมควรเลยนะ แตกแสนหรือเปล่า โอ้ย องุ่นมึงมา อีกคูณสามสิบไปดิ โอ้โห เสียดาย เสียดายเว้ย มา มัน อีกนิดเดียว อีกสามฟรีเกมนะฮะ เอ้ย ยังเข้า ยังเข้า ยังไง คูณสามสิบสามมา พอเลยแล้วกัน ยอดรวมเท่าไหร่ฟรีเกมรอบนี้ โอ้ โดนล่อเป็นแสน มาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เพื่อนๆเกมนี้ มันก็โอเคนะ เดี๋ยวผมว่าเราหยุดเกมเท่านี้เลยละกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ